สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเลียนแบบท่าทางธรรมชาตินะคะ เด็กๆได้ดูวิดีโอที่ครูส่งให้คราวก่อนๆไปบ้างแล้วเนาะว่าท่าธรรมชาติเนี่ย มีท่าอะไรบ้างเนาะนะคะ วันนี้ครูจะมายกตัวอย่างนะคะ 3 ตัวอย่างด้วยกันไปค่ะไปดูกันเลย มาดูที่ภาพแรกกันก่อนนะคะ ภาพนี้เด็กๆลองดูสิคะ เด็กๆคิดว่าเขาคือภาพอะไรเอ่ย ต้นไม้ใช่ไหม ใช่ค่ะ ต้นไม้ที่เมื่อเจอลมพัดเขาก็จะลู่ไปตามลมใช่ไหมคะ เราก็มีท่าเลียนแบบนะคะ เลียนแบบท่าลมพัดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาดูที่ภาพแรกกันเลยค่ะ เลียนแบบท่าลมพัดนะคะ มือขวาจีบนะคะ การจีบคือการที่เอานิ้วโป้งเนี่ยแตะข้อแรกของนิ้วชี้แบบนี้นะคะ คล้ายๆโอเคแต่ไม่ใช่นะโอเคคือเราทำอย่างนี้ใช่ไหมเอานิ้วโป้งกดที่เล็บนิ้วชี้ใช่ไหมคะแต่การจีบคือเอานิ้วโป้งเนี่ยกดที่ข้อแรกของนิ้วชี้นะคะ อันนี้เรียกว่าท่าจีบหักข้อมือเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือเนี่ยอยู่ระดับหน้าผากนะคะ ลมพัดเนี่ยถ้าลมพัดมือขวาอยู่ที่หน้าผากใช่ไหมจีบอยู่ระดับหน้าผากมือซ้ายนะคะ จีบเหมือนกันแต่ส่งไปด้านหลังเหมือนที่พี่เขาทำเลยนะคะ แล้ววาดมือขวาออกไปนะคะ พอวาดมือขวาออกไปเนี่ยจะกลายเป็นตั้งวงครูหันข้างให้ดู จะกลายเป็นตั้งวงแบบนี้นะคะ จีบ จีบนะคะ จีบที่หน้าผากเสร็จปุ๊บวาดออกไป เป็นตั้งวงนะคะ อันนี้เรียกว่าท่าลมพัดนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ลองทายกันเร็ว เด็กๆคิดว่าภาพนี้คือภาพของอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูว่าหลายคนตอบถูกนะ นี่คือภาพของต้นข้าวค่ะ เราจะมาทำท่าเลียนแบบต้นข้าวกัน พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่คือท่าทางเลียนแบบต้นข้าวนะคะ จีบมือเหมือนเดิมเลย นิ้วโป้งแตะที่ข้อแรกนิ้วชี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกมือนึงหงายอย่างนี้ เราจะสลับข้างนะ สลับข้างไปอย่างนี้ ต้นข้าวเนี่ยไหวเอ็นไปตามลมใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะต้นข้าวเนี่ยไหวเอ็นไปตามลม มือทั้งสองข้างเนี่ยจะจีบนะคะ จะจีบ แล้วก็สลับไป ไหวเอ็นไปตามลมผิวไหวไปตามลมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ลองทำตามกันดูนะคะอันนี้คือท่าต้นข้าว นะคะ ไปดูที่ภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพของ ฝนที่กำลังตกนั่นเอง ฝนที่กำลังตกเนี่ยตกลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะทำท่ายังไงให้เหมือนฝนตกนะ และยังต้องสวยงามอยู่ด้วยนะคะลองไปดูกันนะคะ เลียนแบบท่าทางของฝนตกนะคะเด็กๆก็จีบมือขึ้นมาสองมือแบบนี้เหมือนเดิมเลยเอานิ้วโป้งแตะที่ข้อแรกของนิ้วชี้จำได้ไหมนะคะทีนี้ หามุมแป๊บนึงโอเค จีบมือแบบนี้นะคะแล้วค่อยๆสะบัดปลายมือลง นะคะ ลากจากด้านบนนะสะบัดปลายมือลงอันนี้คือเหมือนละอองฝนที่ตกลงมาใช่ไหมคะลองทำตามดูนะ ลองทำตามนะคะ สะบัดปลายมือลงนะคะอันนี้คือท่าฝนตกนะคะ ฝนตก เด็กๆลองทำตามเลยนะคะฝนตก ทำแล้วพูดตามไปด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆจบไปแล้วนะคะสำหรับ3ท่าสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆกลับบ้านไปอยู่บ้านก็ทบทวนไปด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมทบทวนท่าทางต่างๆนะคะการจีบการ วาดมือนะคะในท่าลมพัด ท่าอะไรอีกเอ่ย ท่า ฝนตกท่าอะไรอีกคะ ท่าต้นข้าวใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะวันนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย